กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีกันเบิดสุผู้สู่คน เบิดซุหม่องซุบ่อนเนาะบ่ว่าสิอยู่ภายในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของวาวี Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง วันนี้วาวีก็พาพี่พาน้องมา หมู่บ้านหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ เป็นหมู่บ้านน้อยเพิ่นว่า ก็ น้อยดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่ฮอดฮอดสิบหลังคาหมู่บ้านเพิ่น ก็ สิพา พ่อแม่พี่น้องเข้าไปหาทางครอบครัว ของเอื้อยผู้หนึ่งอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เพิ่นอยู่กันก็ สี่ห้าคนแหละกับลูกเพิ่นเนาะก็ พาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปหา ทางครอบครัวเอื้อยเพิ่นเลยเนาะเนาะ
บัดลูกน้อยนี่เด้ฉัน
อ่าสบายดีเด้อเอื้อยเด้อ
โอ้
เอาไปนำอุ้ม
ขออนุญาตเด้อขออนุญาตขึ้นเฮือนเด้อ
สบายดีเด้อ
โดยโดยสบายดี
โดย อ่ามาบอยงับไปทางนั้นแน่ อ๋อมาจูไผโอ
อื้ มตอนได้ลูกน้อย
ได้ลูกน้อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
อืม
เป็นจักคนบัดนี่
สี่คน
สี่คน
ลูกสี่คน
โดยผู้ชายอยู่ไปลิน
โอ้ โอ
อ๋อผู้ชายไปเด่นบ่
้
โดย
โอ้ผู้ชายไปเด่นได้ลูกสี่คนบัดนี้เนาะ
มึง มึงกลัวเฮือนเพิ่นก็เป็นปอกเป็นหูเด้อพี่น้องยันแต่ลูกตกกันแล้ว
อ๋อระวังได้จูไผอยู่เถอะ อ๋อ ไม่ใช่กระบด
เฮือนนี่แหล้ว
มึงแน่เฮือนน่ะเนาะพื้นเฮือนนี่โอ้
ตกแล้วก็ให้
พื้นเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ให้แบบเวลาตกก็ให้
อืม
ตกห่างพ้นเนาะ
ลมพัดลมหยังเนาะเด็กน้อยมันก็เย็น
โดย โดย
อ่าเจ้าพี่น้องเอ้ย สี่คน หกคนทั้งพ่อทั้งแม่บัดนี้พ่อเพิ่นไปใช้ซะ
โดย ไปเฮ็ดเวียก
ไปเฮ็ดเวียกหยัง
โดยงานวิก
ไปตัดไม้วิกบ่
ไปตัดอืมกองวิก
กองไม้มิก
โดย
อ๋อเพิ่นตัดมีคนตัดต่างหาก
มีทั้งห้า
แต่แล้วเราก็ไปเก็บไป
อืม
เก็บ
คนมา
โดย
ปองไว้
โดยกองเป็น
อืมเพิ่น
ตอนแรกข้อยคิดว่าเพิ่นเว้าว่าวิกวิกข้อยคิดว่าไปเฮ็ดงานวิกผม
บ่
นะ
ไปแล้วไปตัดใบกองไม้วิก
ไม่
อื
โอ
โดย
ม้
พี่น้องย่านได้บ่สิย่างไปก็ย่านโลมปองแน่พี่น้องเอ้ย
โดย
โอ้บ่มีฮอดบ่อนสินั่งสิเช้าอันนี้เนาะ
เวลาไฟ
บ่มี
หัดไปนี่นี่ เจ้าก็ดับบ่ไฟ
เอ้าอัน
ดับ
<coughs> บัดอันเจ้าไปหาเขียดนี่ไผเอาอันผู้น้อยคนน้อย
อุ้มมาไป
อุ้มไปนำ
อุ้มไปนำ
โดยไปนะ
ป้าบ่บ่อย
อืม ยังแดงๆอยู่เลยพี่น้องเอ้ย
จักมื้อนี่ฮอดเดือนนะบ่
โดย บ่ฮอด
ยังบ่ฮอดเดือน
โดยมันสองอาทิตย์
โอ้สองอาทิตย์ไปหาเขียดก็อุ้มไปนำ
โดย
อุ้มไปในป่าในดงพุ่นแหละ
โดย
ผู้นี้ชื่อหยังผู้ใหญ่นี่
แสงมื้อนี้
แสงมณีอันลูกกกบ่นี่
บ่
คนที่สอง
คนที่สอง
ลูกกกชื่อหยัง
ชื่อแดนดิน
แดนดิน
โดย
อายุจักปีลูกกกน่ะ
จื้อ
เพิ่นก็บ่จื่อ
บ่จื่ออันนี้จักปีผู้นี่
ผู้นี้จะกะสี่ปีผู้นั้นห้าปีว่าได้ปีได้ลูก
อ๋อเรียงเรียงลงมาเลยผู้น้อยนี่ชื่ออะไรผู้น้อย
เด้อ สิริพร
ชื่อศิริพร
โดย
ผู้น้อยผู้ตัวนี้ได้สะบัด ผู้
บ่จัก
ยังบ่มีชื่อ
ยังยังยังบ่มียังบ่พอตั้ง
บ่มี โดย
ยังบ่ทัน
ระวังเด้อตัวนี้
อืม
คำป้าลูกป้าหยังเด็กน้อยอยู่เฮือนนี่ระวังแต่ตัวพื้นตัวไผ่นี่แหละจะไปให้กระจุคำก่อนสิไปทางใดต้องมอดนี่ก่อน
โดย
อืมต้องดับ
โดย
เอ
ต้องปิดไว้ก่อนนะพี่น้อง
อเด้อ พี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็ได้ลูก
โดย
ไม่ไผใส่กล่องอันเนี้ยอยู่
เพื่อนน้องน้อย
อื
โดย
มโดยโดย
อื ม
เราหาก็สิเฮ็ดเฮือน
อืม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  อืมเนาะ
โดย
น้องเอ้ย ไปเพิ่นไปเฮ็ดแต่อันเฮ็ดไม้แต่โดนบ่ผัวเจ้านี่ไปเฮ็ดวิกองวิกนี่
หากะสามมื้อนี้
สามมื้อนี้มื้อเท่าไรเพิ่นจ้าง
โดย ที่กะ มื้อห้าสิบ
มื้อห้าสิบ
โดยวันละห้าสิบพัน
วันละห้าสิบพัน
ห้าสิบพัน
โดย
มันก็อันพอได้อัน
อันเขาไล่เป็นกองคันกองได้ก็ได้กองบ่ได้บางทีก็
กอง
มื้อหนึ่งเก้าสิบพัน
อ๋อคำเฮากอง
เขาไล่เป็นกอง
อ๋อเฮาเฮ็ดเป็นกอง
อัน โดย
โอ
อัน้เฮ็ดเป็นมื้อก็มื้อหนึ่งหกสิบเขาว่า
อืม
ไป
แตะกี้ก็ห้าสิบ
ลืมเปิดขึ้นมานี่
หากมันบ่พอได้
ผม
ได้มื้อละ
ก็เปิดกิน
เก้าสิบพัน
อ๋อได้มื้อละเก้าสิบ
อืม
โดย
อืม
บางทีก็หลายคนก็เจ็ดสิบ
แสงมณี แสงมณีได้จะบอกกินนี่เนาะ
โดย
แสงมณีชื่อคือผู้ชายแท้แสงมณีเป็นผู้หญิงผู้น้อยนี่
อืม ศิริพร
สิริพรเป็นผู้หญิงอีก
โดย โดย
บัดผู้น้อยชุดนี่ได้ซะ
ผู้หญิง
ผู้หญิงผู้หญิงสามคนผู้ชายผู้หนึ่ง
โดย
อื
โอ้
ม
จักปีได้เจ้าเองนี่
ก็สี่ปีบ่จือบ่ฮู้
บ่จื้อ
โดย
โอ
เราบ่จัก้
บ่จัก
โดย
พี่น้องเอ้ยมึงนี่เฮือนจานนั้นเป็น ของเพิ่นน่ะ
ย้านแต่ลูกนั่นแหละตกหล่มลง
ตกเรื่อย
โอ้
ตกลมปองนี้
ๆโดยลมปองเรื่อย
อ๋อ
ไห้แง้วใช่แล้วเนาะ
ให้
ผาเบื้องนี่ก็ลงเบิดได้เนาะผาเบื้องนี่เนาะ
บ่ได้
อ๋อ
อืม
โดยโดย อันนี้ก็ทำงานเทิงเติบบ่จังได้อัน อันนี้นี่ไฟนี่
เฮิงเติบพ่อเพิ่นไปเฮ็ดเวียกวิกคือกันเฮ็ดทาง
อืม
อ๋อ
ขึ้นทางภูผาพุ่นทางเหนือพุ่น
อืมไปนอนพุ่นบ่
อ๋อ
นอนอยู่พุ่น
โดย
อ๋อแบบนี้เนี่ยเพิ่นไปนี่มีคนมารับบ่
โดย ไป ก็มีคนอยู่บ้านใหญ่
อ๋อไปนำเพิ่น
อันนี้น่ะ
โดยไปนำเพิ่น
จูไผนี่สิแกงเขียดนี่บ่
อืม
โดยแกงเขียด
อ๋อ เขียดน้อยนี่กินได้อยู่ดอกบ่ได้ผิดกรรมดอกเนาะ
บ่เขียด
เขียดหมูนี่กินได้บ่นี่เขียดนะ
บ่กินบ่ได้กินแต่กระปูกับเขียดน้อย
อืม
อื ม
ผักอันนี้กินได้
กินได้แต่กระปูกับ
ผัก
อ๋อ
เขียดน้อย
ที่ส้มผัก
ผัก ขี้ส้มนี่กินได้
โดยผักนางคมกินบ่ได้
อืม อื
อ๋อนั่นแหละอ่ะคือว่าแหละลูกเพิ่นหลายคนเพิ่นคือสิฮู้เนาะ
ม
อ่ะเพราะว่าเด็กถ้าว่าแม่ลูกอ่อนแบบว่าแม่หัวซาวนั่น
แม่น
ถ้าเฮากินไปตัวที่บัด
โดย
สิผิดเนาะย้านผิดกรรมว่าซั่นซะ
แม่น
โดย
ไปได้อยู่ไสได้อยู่เรือนบ่หรือ
อยู่
อยู่เฮือน
ว่าได้นำ
ได้อยู่เฮือน
อ๋อ
อ๋อแบบบัดตอนท้องตอนหยังน่ะได้ไปผากท้องผากหยังอยู่บ่
บ่ได้ฝาก
บ่ได้ผากเลย
โดยฝากแต่สองคนผู้หญิงกับผู้ชาย
อืม อ๋อ
บ่มีเนาะผู้ใดข่อยมาปีกายนี่คือว่าฮะผู้ฮะ
ผู้อ้ายนั่นแหละ
ผู้ชายบ่
อื
โดยผู้ชายมัน
อ๋อ
ม
ไปลินนะโดย
บ่จื้อพี่น้องเอ้ยอืมเด้อเนาะ
โดย
ปลาแดกแป้งนัวนี่ก็
ได้ยามหนาวๆช่ำเด็กน้อยก็ได้
พวกอันปลาแดกแป้งนัวแบบมันหยังนี่ก็อันจนเฒ่าอันผัวมาเพิ่นบ่เพิ่นชื่อมัน
โดยล่ะค่ะ
อืมแถว
อึดยากเมื่อวานนี่ก็บ่ได้กินแป้งนัวดอกบางที
อืม
อ๋อหมู่บ้านนี่มัน
ก็ โดยมัน
บ่มีบ่อนขายเนาะ
แบบบ่มีโดย
บ่มีบ่อนขายเลยหันเพิ่นสมัครเลย
อ่า
คันไปก็ไกลเนาะสิไปซื้อก็ยากคือว่านั่นแหละอืมลมพัดลมพีพาลูกไปป่าไปดง
โดย <laughs>
ข้อยคิดว่าป้าให้เอื้อยๆนี่ดอกดูแลลูกน้อยจังนั้นบ่
บ่
นี่ว่าผู้นี้เอานี่โอ้ยเอาบ่กุ้มนะไปเบิดเลยบ่ไปน่ะ
ไปหมด <laughs> โดยไปหมด
อ๋อยังเหลือแต่ผู้ชายนั้น
ไปหมดผู้ชาย
ไปบ่ผู้ชายกะ
โดยไปหมด
อ๋อยังว่าเพิ่นไปเด่นนำหมู่
ไป
บ่หันพ่ออยู่หันก็อยู่นำพ่อแต่พ่อบ่อยู่แล้วก็ไปหมด
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดทานบ่เดี๋ยวนี้
อืม
บ่บ่ได้เฮ็ด
มันบ่มีแนวขนแนวแก่คือเก่าเนาะ
โดย
เฮ็ดนาน่ะเฮ็ดนาได้ได้เฮ็ดอยู่บ่นา
น้ำมันน้ำมัน เฮ็ด
ได้จักสอบปีน
ได้สิบห้าศอกบ่กุ้มหมด
ได้สิบห้าซอบ เบิดแล้ว
อืมหมด
<laughs> โดย
โอ
สิบห้าศอก
้ พี่น้องเอ้ย
โดยมันได้เขาว่าไว้ในเฮือนบ่มีเราเขา
อืม
อืมเหล้าก็บ่มีคำว่าเฮ็ดหยังก็แม่นคือเฮ็ดนำเรือนนี่แหละมันน่ะบ่เฮ็ดหยังแล้ว
โดย โดย โดย
เบิดแล้ว
อื
โดย
ต้องไปซื้อข้าวโลกินเนาะ
ม
โดย
ต้องซื้อข้าวโลข้าวปองกิน
โดย
อืม
ว่าซั่นซะ
เขียดน้อยไปก็เต้นยับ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 
ลูกอยากกินข้าวต้มขนมก็แม่นบ่ได้กินแน่พี่น้องเอ้ย
ตา
บ่ได้
มันบ่มีบ่อนซื้อบ่อนแลกเด้
โดย
เออหาก็ได้สองอาทิตย์ก็นั้นหากะมานี่บ่นี่
โดยหากลับมา
โอ
นะก็มาเพิ่นมาดังไพ่อันนี้
้
อืม
ก็ได้เก็บ
หากะมาได้ก็มาดังไผจุบ่ได้มีฮอดบ่อนนั่งในพี่น้องเอ้ยขึ้น
อ้าวเหรออ้าว โอ้ยพูดเลย
อืม
มาก็เครื่องเพิ่นกับครัวกับครัวกับบ่อนนอนอยู่นำกันเลยเนาะ
โดยกัน
นั่นแหละจังว่าย้านพื้นย้านภัยให้ระมัดระวัง
โดย
มันเคยมีอุบัติเหตุนะครับเด็กน้อยเด่นพื้นเด่นภัยแต่มันไหม้ไปทั่วโอ้พี่น้องเอ้ย
มาก็สิไปแต่เช้าพุ่นแหละเนาะ
อืม โดยแต่เช้า
จักโมงอั่นจักโมงผัวเอื้อยมา
อืม
บางทีก็ห้าโมงหกโมง
ห้าโมงหกโมง
โดยแล้วแต่
อ๋อย่างมาบ่
ขี่รถหัวหน้า รถไถหัวหน้าให้ขี่
รถหัวหน้า หัวหน้าในหมู่บ้านนี้
บ่บ้านใหญ่
ได้ก็ย่างออกมาพี่
โดยไกลวัดหั้นเด้
อ๋อ อื
อื
ม
ม
เฮือนหลังน้อยไกลวัด
โดยโดยโอ้
เมินตาม่องๆ
เฮือนดิน
เมินตาม่องอยู่เพิ่นได้ยินเด้นี่เฮาเว้านี่
อืม
เออพี่น้องเอ้ย
เห็นคนแล้วว่ายังเนาะ
ยังบ่เห็นดอกหากะไล่สองอาทิตย์เนาะ
ยังอยู่ดอก
อืม
อีปุ๊ก
อืม
จะได้สองอาทิตย์นะ
มันก็ลานไพ่น้องไพ่บ่แม่นลานไพ่
อ๋อ ผู้นั้นบ่
โดย
อืม
น้องชายผู้เดียวเพื่อนกันนะ
อยู่ไสเฮือนเพิ่น เฮือนอยู่ลุ่มพุ้น
โดย
อื
อื
ม
ม
เจ้าน่ะเป็นคนบ้านนี้โดยตรงบ่
โดยบ้านนี้
ผัวได้ซะ
ครัวบ้านปะกล้วย
ผัวบ้านปะกล้วย
อืม
โดย
อ๋อ เพิ่นก็ยัง มาชอกมาหาพ่อเนาะอยู่ป่าเนาะ
อืม
โดย
<laughs> เฮือนมีแต่เก้าหลังคาหนึ่งอยู่นี่เนาะ
หก
อืม
หกหลังคา
หกหลังคา
อืมหกหลังคา
โดย
อ๋อหกหลังคาอยู่นี่เนาะพี่เนาะ
โดย
รู้จักกันแบบใดนี่แต่ทีแรก
ไปเล่นบนเลนเจนได้บ่
กะ กะไปเพื่อนบางเทื่อเพื่อนน่ะบ่าวอยู่บ้านใหญ่เพิ่นไปลิ้นแล้วก็พ้อกัน
อ๋อ อ๋อ
อื
อื
ม
มไปเล่นเฮือน
โดยบ่ได้ลิ้นโทรศัพท์ดอกกี้
แต่แบบ
อ๋อ
บ่เคยลิ้น
ว่า บ้านนี่จุดกำเนิดบ้านอันตัวนี้น่ะแบบว่า อยู่นี่โดยตรงเลยบ่
บ้านนี้ตะกี้ก็อยู่กลางวัดบ้านใหญ่แต่
อยู่บ้านใหญ่พุ่นเป็นหยังคือออกมาอยู่นี่
โดย แบบมีหมู่อีก ออกไปบ้านทำพระกลางทำพระก็หลายบ้านแบบ
อืม อืมอืม
อืม
หมู่ว่าไปออกไปอยู่บ้านน้อยจั่งซี้
อืม แบบมาอยู่นี่มันเป็นดินของเจ้าของบ่
โดย โดยดินเจ้าของ
อ๋อ แบบว่ามันเป็นดินเจ้าของอะอยู่ใกล้ไร่ใกล้นา
ดิน โดย
ก็เลยออกมา
โดยออก
มันหากอ่าขาดความเจริญนำพื้นไผแหล้วเนาะ
โดย
ขาดนำไผผ้ามาหยังนี่แหละ
โดย
อื
เฮ้ยเฮ้ย
ม
จังไดก็ต่อไปพุ่นแหละเนาะก็สิดนอยู่ดอก
โดยโดยโอ้อุ้มไปหาเขียดหาหยังยังดีเด้พอได้กินซำนี้นี่เขียดนี่
โดย
ยังว่าถือว่ามีอยู่เด้นี่
แต่ปีนี้มันอยากอึดหันปีได้หันคล้ายๆแน่
ฮะ มันหนาวบ่แม่นมันหนาวบ่
โดย มันพอได้มันหนาว
อืมอืม
มันไม่แดด
ปีนี้ยังว่าอยากอึด
คำยามยามร้อนยามหยังนี่เราไปก้านนี่สิมีเนาะ
โดย
งานให้แหละคนน้อยให้แหละพี่น้องเอ้ย
เอ้ย
เอ่อเด้อยังสิเอาอีกอยู่บ่นี่ลูกหลายคนแท้นี่สี่คนแหละ อืมบ่ได้กินยาคุมบ่
บ่
อืม ยันว่าหลายคนเราบ่คุ้มบ่บ่กลางเพิ่น
นี่ก็ซักเอา
ซักเอา
โดย
โอ้ อย่าไปบีบหัวน้องเด้อล่ะ
นี่ตาละ
จักปีผู้นี่สองปีบ่ได้ประมาณสองปีไปจักนี่เนาะ
โดยโดยได้สอง
เอ
อื
อ
ม
จะกระบูมบูล
<laughs> เมื่อบ่เมื่อนำบ่าวเมื่อบ่
เจ้าอะไร
เมื่อบ่
จะนำ
สิให้เด้จ้ะว่า
จะนำ
เออบ่บ่บ่เอาดอกบ่เอาดอก
เตอตะเอตะเอตะเอ
บ่เอาดอกเอาเอื้อยพี่ เอาผู้เอื้อยพี่เนาะ
กา
เมื่อบ่
การเรื่องมอมจ้า
เมื่อกินขนมเมื่อบ่
อ้าวแล้ว
เว้าหยอกก็ซื่อบ่เว้าหยอกก็ซื่อบ่าวก็มีลูกคือกัน
อืม
เว้าหยอกก็ซื่อ เออ
อืม
มุ้งเพิ่นกับพี่น้องผู้จำเนาะบ่แม่นมุ้ง
อืม
ขาดเบิดหลายทางน่ะเนาะเบิดเท่านี้พี่น้องเฮือนจานเพิ่น
บ่มี โดย
พอได้แต่กลางให้ลูกนอนเนาะ
อืม
โดย
อืม
ยุงเข้าทางนี้ก็เอาผ้าห่ม
มีหยัง เบิดเท่านี้เบิดเท่าเบิ่ง
ยุงเข้าเอาผ้าห่มปิด
โดย
โอ
เฮ้ยมันมันขาดไปได้ฮะ
้
โดย
ปฏิโทพี่น้อง
ขาดไปเลย
บัดคนน้อยเนี่ยจะนอนนำกันหมดสี่คนนี่บ่เด็ก
บ่ได้มีหยังเลย
โดย
น้อย
นอนนำกัน
เบิ่ง
อื
มุ้งเพิ่น
มเอาไว้แต่ให้เด็กน้อยนอน
หยิบยุ่มเอาซื่อน้องเฮาสิย่างไปก็ย่างแบบบ่ได้เฮือนหอมๆนี่
โดย
ถ่ายพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนำกันเออถ้วยบ่วงก็ซ้ำที่เห็นมันหยังก็ซ้ำที่เห็นน้ำเพื่อนนี่มีหยังก็เห็นเบิด
โดยโดย
เห็นเบิดน้ำเพื่อนเพิ่นนี่อืมเนาะกินข้าวกินน้ำก็เด็กน้อยก็เท่าพ่อแม่เฮ็ดพุ่นแหละเนาะบ่ได้แอบได้หยังหรอกเนาะ
โดยว่า
อืม
ก็เป็นเด็กน้อยบ้านเฮานี่โอ้ยบ่บ่อยเอ้ย
เวลาเฮ็ดกับ เนอะ
เป็นบุญเป็นศีลแอบหันแอบนี่อยากกินขนมขนมมักใช้ได้ดอกใช้ได้เลอะ
เมื่อ
อืม
อันนี้คือสิบ่เห็นหยังอัน
วานนี้ก็ <laughs> เมื่อวานนี้ก็ตลาดน้อยมาแต่ก็อยู่เฉยแบบ
ตลาดน้อยอยู่ไส
แบบรถจักรเข้ามา
ก็ขับขายพวง
อืม
โดย
อะเด้
รถจักร
ตลาด
อ๋อ
<laughs>
น้อย
รถเขา
เราคือขายนะสุบัวพวง
เออ โดย
อ๋อเพิ่นก็บ่ได้ชนปานใดบ่
บ่แบบอืมบ่เคยเข้าอะนะ
อ๋อ
เขาบ่เคย
จ้ะ
เขาบ่เคยกิน
เด้กิน
โดยเคย
แบบน้ำมันคนมาขายแบบนั้นเนาะ
โดย
แบบเขาบ่เคยกิน
บางทีหัน
พี่น้องก็เป็นตาแพงชำดุเพิ่นน่ะ
<laughs>
มีแต่ผู้หญิงพี่น้องเอ้ยผู้ชายผู้เดียวผู้ใหญ่ฮะ
อืม
โดยโอ้ย
หิวข้าวบ่ล่ะหิวบ่
อย่านอนว่า
<laughs> คือบ่เว้าเลย
เออ
รู้จักภาษาลาว
เป็ดไก่เป็ดไก่
บ่จักภาษาลาว
โดยยังบ่จัก
หมูหมูมันยัง
อื
ภาษาลาว
บ่ได้เลี้ยงคือหมูบ่บ่เลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่บ่
ม เจ้า
บ่มี
บ่มีบ่
โดยไก่ก็มีคือสองสามโตพอเลี้ยง
โอ้ น้ำในได้ไปใช้อยู่ใช้น้ำใน
อื ม
น้ำสางตัก
ตักน้ำสร้าง
ไก่ก็สอง
โดย
น้ำคำบ่
สามโต
โดยน้ำน้ำสางเขาขุด
อ๋อ
อืม
น้ำกินน้ำใช้ก็เอาน้ำหัด
โดย
อืมโดยโดยถือว่าเติบหนึ่งพี่น้องเลยเนาะ
บ่ได้ไปโรงเรียนบ่นางอยากไปบ่โรงเรียน
คำไปเข้าโรงเรียนนี่ไปเข้าอยู่ไสนี่
เฮียนอยู่ บ้านใหญ่นะ
เราต้องไปส่งแน่เนาะ
ไก่ต้องไปส่งต้องเฮาก็ต้องเผานี่แบบ
อ๋อ ต้อง
อืม
ยังบ่กุ้มตัวเอง
ไปส่งนะยังบ่กุ้มอายุ
อ
โดย
ืม
ประมาณนั้นแถวบ้านนอกนี่อายุประมาณสิบปีจังได้เข้าได้
โดย
อืม
เพราะว่าถ้าถ้าเราสิปล่อยไปนี่มันไกลนี่
โดยยัน
อ่าเป็นห่วงความปลอดภัยแน่เนาะ
ตกน้ำตก โดย
ตกน้ำตกในแน่
โดย
ลาวบ่เป็นเว้าภาษาลาว
อืม โดย
เจ้าบ่ได้สอนลาวบ่
ก็เว้ารู้จักอยู่บางคำ <laughs> สองสามคำ
<laughs> อื ม อืม
อ่า
บ่ได้สอนเว้าแต่ภาษาลาวเทิง
เพิ่นบ่ได้จักบ่คือจุมข่อยเว้าน่ะเจ้าต้องสอนเพิ่นนำเด้นี่คำเว้าสบายดีนี่เป็นบ่นี่สบายดีเว้าอยู่
โดย ไปแล้วล่ะสบายดีไปเลย
บ่ สบายดีสสบายดีนุบนุบมืออยู่
นกเตฮะสบายดี นกเตด้วยล่ะ
สบายดีนุบมืออยู่ไว้บ่าวจะเอาเงินให้นี่เอาบ่เงินนี่
ไว้ ไว้
เอาบ่
ไว้หันไปบนประเจอขนมเจอเจอกระโบมมาเตเจอกระ
อย่าอมมือนี่อย่าอม อย่าอม
บ่จักเลยเพิ่น
โบม
เพิ่นบ่จักเลยภาษา
มันเพิ่นยัง
เอาไว้
สบาย
ชุมเฮาเนาะ
อาย
สบายดีหนุ่มมืออยู่เบิ่งเบิ่งบ่าว
เพิ่นรู้จัก
นบ
สิสอน
อยู่ดอก
ด้วยล่ะ
แม่เพิ่นบอกอยู่รู้จักอยู่แต่ว่าเพิ่
นบด้วย ไว้
หือ
นยังอาย
สิสิสิ
นบ
สบายดีสิ
ตีปะน่ะน่ะ
ไปบ่าวเอาเงินให้โลดคำว่าเฮ็ดสิฮะ
เห็นดูนาง
น่ะไว้หันบนปะไว้
เฮ็ดอยู่
ไว้ก่อน ไว้
อ้ายเฮ็ดบ่เป็นเลย
เธอเตะ đâu ตอนน่ะอายเด้ออายเกิดเด้อ
เอาคนนี้ก็ได้ฉันนี่นี่
ไว้
<laughs> ผู้น้อยนี่เฮ็ดเป็นบ่ผู้น้อยนี่เฮ็ดอยู่ลูกสบายดีสิ
อาละเหอะ มันมีแห้งกระติก
เฮ็ดอยู่
ให้ก็ได้
เอ
ให้ก็ได้
อ <laughs> นั่งของหมู่ของมอกอยู่พี่น้องเอ้ยนี่แหละอ่าอยู่ตามบ้านนอกตาม
ล่ะเจอเจอกระโบมาเตะเจอกระโบมาอืม
อย่าไปเอามือที่ลูก
ชนบทเนาะบ่ได้เข้าโรงร่ำโรงเรียนมันก็สิ
อื ม
โดย
ประมาณนี้พี่น้อง
จนว่าพุ่นแหละเพิ่นใหญ่เติบพุ่นแหละเนาะก็
อืม
โดย
สิเว้าเป็นอ้ายเพิ่นนี่เว้าเป็นอยู่บ่ภาษาลาวนี่
เรือนซานนั้น เรือนซานลานเปะ
กะ
คือเห็น
พอได้
ยังกะได้ธรรมดา
ระวังเด้อ ตีน ตีนน้อยๆเจ้าน่ะระวังเด้อสิโดมปองนี่เด้อระวังโดมตกปอง
อืม
ลมเลยเลยนี่นะ
นี่เด้อ เอ
อืม
ให้ลมแล้วก็ให้
อ มายังอันหน้าผากคือสีดำๆ
วันสิ้นนั่นเอา
อ๋อ
อีหมอหนึ่ง
มันชินเอาโมหนึ่งแต้มไว้
โดย
โอ้คิดว่าเพิ่นไปหมุนท่าน
เล็กน้อยมักให้
อื
อยู่ที่ใด
โดย
ม
<laughs> เออ
บ่ให้เด็กน้อยให้
โดย
อืม
อืมกลางค่ำกลางคืนเพิ่นก็ให้อยู่บ่คนน้อย
ให้แต่บ่ได้ให้ปานใด
อ่
กินข้าวแหละ
อืม กินข้าวแล้ว
า
ข้าวยำ
อื
ยำเอาเองกินข้าว
ม
โอ้ป้อนข้าวแล้ว
มก
กินข้าวมกมกใช่ไหม
โดย โดย
แต่ว่า
ตองย่างไม่ตองกล้วยนี่
โดย
แต่ว่านมน่ะยังกินนมเจ้าอยู่
เนาะ
โดย
อ๋อ
อืม
คำสิซื้อนี่คือบ่ไหวเนาะกินนมเจ้าเบิดคู่คนบ่
โดยบ่ได้ โดยนม
อื
หมดทุกคน
ม โดยโดย ถือว่าเป็นครอบครัวหนึ่งที่ว่า
อืม
ทุกข์ยากลำบากอยู่พี่น้องเอ้ยข้าวน้ำซ้ำปลาหากแต่ว่าลูกหลายสิ
อืม
โดย
พอแล้วบ่ลูกบัดนี้ พอได้ข้อยว่ามันหลายเลย
โดย
ให้หน้าตากล้าก็บ่หลายเนาะ
โดย
บัดแล้วไปปันให้เขาจักสิไปปันแบบใด
โดย
บ่มีแน่เนาะ
เยอะเยอะเยอะ
เออ
เออเนาะพี่น้องเนาะ
เยอะ
อืม
ผ้าเฮือนน่ะมันบ่พอบ่คือว่าแนวใดจังว่าเอาผ้าขังคือว่าแนวใด
มันขาดแหละ
มันขาด มันขาด
โดย
เออ
ขาดแล้วก็บ่มีเงินซื้อ
อื ม ที่อันนั้นน่ะหาเงินซื้อ
ไม่ก็บ่ครบนะ
อืม
ห่อข้าวไปกินแน่นี่บ่
โดยให้ลูก
อ๋อห่อไปให้ลูกจนว่าลูกอยาก
ห่อให้ลูก โดย โดย โดย
โอ้มันยังซะจนหมักม่วง
หามะม่วง
อืมห่อข้าวห่อน้ำไปกินเลยไปหาเขียด
ม่วงก็มีอีก
สิตก
อื
สิตก
ม
จักปีแล้วเอ้ยอันเฮือนหลัง
สี่ปีนี่แหละ
สี่ปีนี้
โดย
ตะกี้เจ้าอยู่ไสซะตะกี้
ตะกี้ก็อยู่
อยู่เฮือนใหญ่บ่
โดย
อ๋อบัดนี้ได้ลูกได้ผัวแล้ว
โดย
ย้ายมาพี่
แบ่งแบ่งกันอยู่
เอาผัวนี่จักปีเอาผัวนี่
จำบ่ได้
จำจำบ่ได้อีก
โดย
เออ
ก็เบิ่งแล้วแล้วจำบ่
จำบ่ได้อีกพี่น้องเอ้ย
โดย
เจ้าก็เคยเข้าโรงเรียนอยู่บ่
บ่บ่เคยเขา
อ๋อ
อืมเด็กน้อยซำนี้นี่คือสิบ่ยังบ่จักลองเงินเนาะเพิ่นบ่เคยซื้อเนาะ
โดย บ่จักแต่ฮู้อยู่เงินแต่บ่ฮู้ว่าใบหยังใบหยัง
อ
เออบ่ฮู้เลยแหละเพราะ
โด
ืม
ว่าเพิ่นบ่เคยซื้อแน่แล้วก็บ่บ่จักแน่บ่ได้เรียนว่า
ยคือว่า โดยแบบ
อ
ซั่นซะ
โดย
ืม
คำว่าได้เข้าโรงร่ำเรียนนี่อาจสิฮู้เนาะ
โดย
โดยโดยโดยโอ้ลมก็ล้นเติบพี่น้องเอ้ย
บ่เคย บ่เคยไปซื้อ
อืม
บ่เคยไปแถวนี้เขาก็บ่ได้
ว่านะนำบ้านนำหยังก็
ขายขนมข้าวต้มว่าแต่บ้าน
บ่มีเนาะ
บ่
มีหม้อง
ขาย
บ่มีมันขายเลย
ขายข้าวต้มขนมเลย
โดย
มีหมู่อยู่บ่เจ้าไปหาเขียด ไปกับลูกนี้
บ่ไปกับลูก
โอ้
ไปกับลูกสามสี่คนนี่นะ
โดย โดย
คนน้อยก็ไปนำ
พ่อก็ไปหาเฮ็ดเวียกพอได้เงินมาเลี้ยงลูกเนาะ
โดย
ไกลเติบบ่ไปนี่
ไก่
โอ้
โดยโดยน่าสงสารพี่น้องเอ้ย
โอ้ย่างไป
อื
บ่เห็นแล้วก็ป้าเด้อเนาะเดี๋ยวทาง
ม
ไปแต่เช้า
เราจะเอาเงินให้เพิ่นซื้อไว้ซื้อขนมให้ลูกครับ
อืม ก็ได้ให้ลูกเพิ่นกิน
แม่นเด็กน้อยซำนี้เนี่ยโอ้ยบ่ได้อัน บ่อนซื้อบ่อนขายนี่ยากแด้เนาะบ่บ่อยเนาะ
แม่น
โดย
เพื่อจะได้กินขนมนี่บ่แม่นของง่ายพี่น้องเอ้ย
หนบอีกแล้วกันหนบแล้วล่ะ หนบเลย
ไป นบนบเป็นบ่นบเป็นบ่
ไผสิเอานี่
หนบอีกแล้วกัน
เดี๋ยว
เอาบ่น่ะ
นบในเวินไว้
อ่ะ
จังขนมไว้
เอาล่ะ
นบนบอีกแล้วกัน
ละนุมา ดูจ่าอยู่
นบ นบ นบอีกไว้
เฮ็ดเป็นบ่ ไว้
เฮ็ดบ่เป็นเอาให้คนน้อยได้นี่
ไว้ เอานมอีกแล้วล่ะค่ะกะอาละนมนมอ่ะ
เอ อเดี๋ยวเดี๋ยวมามื้อหน้าเดี๋ยวบ่าวอัน
นบทูดอกอ่ะ อ่ะทุจ้าดอกอ่ะทุ
สิอัน ทูจ่าทูจ่า
อ่ะทุจ้าดอกอ่ะ
ทูอยู่
มามันน่าจะซื้อขนมมา
อ
จ้า
ฝากของว่า
่าเพิ่นย้านพี่น้องเอ้ยคือว่าแต่เด็กน้อยเพิ่นยังบ่ใช้ใช้
ย้านได้ บ่กล้าเอา
โดย
เงินก็บ่เป็นอ่ะให้แม่ก็ได้
โดย ขอบใจเด้อ
โดยเดี๋ยวมามื้อหน้าสิเอา
โดย โดยอยู่ดีมีแฮง
ซื้อขนมมาให้ซื้อมาอยู่มื้อนี้ก็ให้
เจ้า
ขอบใจเด้
เด็กน้อยเบิดแหละมัน
อ
โอ้ย
หลายคนเด็กน้อยอยู่นี่
ดีมีแฮงขอบใจหลาย
โดย
เรา
เพราะว่า
สบายดีเนาะ
ๆโดยสบาย
โดย
สบายด
เพราะว่าอัน
ี